ペレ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 。
สบายดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาอัปเดตข่าวไอทีกันครับ
vivo เอส สิบแปด Series มือถือกล้องสวย สาย Portrait มาพร้อมกับไฟ Aura Light ในรูปแบบสี่เหลี่ยม ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วครับ vivo เอส สิบแปด Series มือถือดีไซน์สวย โดยจะมาพร้อมกับกล้องสวย เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว สาม รุ่น ได้แก่ vivo เอส สิบแปด เอส สิบแปด Pro และ เอส สิบแปด อี ซึ่งรอบนี้นอกจากจะได้กล้องแบบจัดเต็มแล้ว ยังอัปเกรดชิปเซ็ตใช้ตัวแรงเทียบชั้นเรือธง ทั้ง Snapdragon แปด Gen สาม ในรุ่นมาตรฐาน และ Dimensity เก้าพันสองร้อย Plus ในรุ่นท็อป ส่วนรุ่นเล็กๆ นั้นจะใช้ชิปเซ็ตของ Dimensity เจ็ดพันสองร้อย ในราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับ มากันที่ vivo เอส สิบแปด และ เอส สิบแปด Pro vivo เอส สิบแปด และ เอส สิบแปด Pro ได้เปิดตัวมาพร้อมกัน บอดี้ดีไซน์เหมือนกัน โดยฝากล้องหลังตัวเครื่องจะมาในดีไซน์แบบกระจกหลังโค้งรับมือแบบ สองจุดห้า ดี พร้อมกับพิมพ์ลวดลายคล้ายกับกลีบดอกไม้ไว้ที่ฝาหลัง และปรับตัวโมดูลกล้องให้มาในดีไซน์แบบแคปซูลสี่เหลี่ยม ดูแล้วลงตัวมากกว่าเดิมครับ ตัวเครื่องจะบางเพียงแค่ เจ็ดจุดสี่ห้า มิลลิเมตร และจะมีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าจุดแปด หา หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กรัม เท่านั้นเองครับ ส่วนจอแสดงผลนั้น ทั้งสองรุ่นนี้จะมาพร้อมกับจอโค้ง สาม ดี แบบ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้วครับ โดยจะได้ความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งจุด ห้า เค และจะรองรับ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ โดยจะรองรับมาตรฐาน เอส จี เอส Protection ในเรื่องการถนอมสายตา และจะรองรับ High Frequency Dimming สูงสุดถึง สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ เฮิรตซ์เลยทีเดียว และตัวนี้ยังจะรองรับการสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอด้วยนะครับ โดยจุดขายหลักของรุ่นนี้นั่นก็คือ ระบบกล้องที่จะมาพร้อมกับ Aura Light เป็นดีไซน์ใหม่ จากเดิมจะเป็นไฟแบบวงแหวนขนาดเล็กๆ โดยจะเปลี่ยนมาเป็นไฟสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ระดับสตูดิโอเปล่งแสงได้กว้างกว่าเดิม สิบเก้า เท่าเลยทีเดียว โดยแสงจะมีความ soft กว่าเดิม ห้าสิบ เท่า โดยจะช่วยให้ดูเนียนผ่องเมื่อถ่ายรูปในที่แสงน้อยครับ เมื่อคนถ่ายในระยะใกล้ ไฟจะปรับดูให้ soft ลงแบบอัตโนมัติ และถ้าถ่ายในระยะไกล ไฟก็จะปรับให้สว่างขึ้นนั่นเอง โดยด้านสเปคนั้น vivo เอส สิบแปด รุ่นมาตรฐาน จะได้กล้องมาทั้งหมดอยู่สองตัว ซึ่งประกอบด้วยกล้องหลัก OmniVision โอ วี ห้าสิบ อี ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล และจะมีเซ็นเซอร์กันสั่น โอ ไอ เอส บวกกล้องอัลตราไวด์ โอ วี ศูนย์ แปด ดี หนึ่งศูนย์ ขนาด แปด ล้านพิกเซลครับ และจะรองรับการถ่ายวิดีโอที่ความละเอียดสูงสุด สี่ เค สามสิบ เฟรมครับ ส่วนในรุ่น vivo เอส สิบแปด Pro จะได้อัปเกรดกล้องหลังให้มาทั้งหมดเป็น สาม ตัว โดยกล้องหลักจะใช้เซ็นเซอร์ของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เก้าส สองศูนย์ ขนาด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ซึ่งจะเป็นเซ็นเซอร์เดียวกันกับตัวที่ใช้ใน vivo เอ็กซ์ หนึ่งร้อย โดยจะมีระบบกันสั่น โอ ไอ เอส บวกกับกล้อง Ultra Wide ISOCELL เจ เอ็น วัน ห้าสิบ ล้านพิกเซล บวกกับกล้อง Portrait Telephoto ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกหกสาม ขนาด สิบสอง ล้านพิกเซลครับ และยังจะรองรับการซูม Optical สูงสุดถึง สอง เท่า และรองรับการถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุด สี่ เค สามสิบ เฟรม เช่นเดียวกันครับ และอีกหนึ่งทีเด็ดของ สอง รุ่นนี้ นั่นก็คือกล้องเซลฟี่ครับ ที่จะมาในเซ็นเซอร์ขนาดความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล โดยจะรองรับระบบ auto focus กล้องมุมกว้างสามารถถ่ายได้พร้อมกันถึง ห้า คนในเฟรม แถมยังจะมีไฟแฟลชคู่ แอล อี ดี Soft Light ที่สามารถกระจายแสงทั่วใบหน้าได้มากกว่า เก้าสิบ องศา นอกจากนี้ในรุ่น Pro ยังจะรองรับการถ่ายวิดีโอด้วยกล้องหน้าแบบ สี่ เค สามสิบ เฟรมด้วยครับ ทั้งสองรุ่นนี้จะมาพร้อมกับฟีเจอร์ เอ ไอ ที่เข้ามาช่วยในการถ่ายวิดีโอ vlog สามารถตรวจสอบจับฉากที่ถ่าย พร้อมกับเลือกฟีเจอร์ที่เหมาะกับฉากนั้นๆ พร้อมกับแนะนำการเคลื่อนไหวกล้องให้เหมาะกับการถ่าย แถมยังช่วยไฮไลท์ฉากเด็ดเพื่อให้เลือกซีนตัดต่อได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ ส่วนในรุ่น Pro จะมาพร้อมกับฟีเจอร์พิเศษที่จะช่วยแปลงภาพถ่าย Portrait ของเราให้กลายเป็นรูปติดบัตร รวมถึงแปลงกายภาพถ่ายให้กลายเป็นภาพการ์ตูนด้วยครับ มากันที่ด้านประสิทธิผลในรุ่นมาตรฐานจะมาพร้อมกับชิปเซ็ตตัวใหม่อย่าง Snapdragon แปด Gen สาม และจะพ่วงด้วยพื้นที่ระบายความร้อนขนาดใหญ่ ห้าหมื่น ตารางมิลลิเมตร ส่วนแรมและรอมมีให้เลือกทั้งแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง และ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ ยู เอฟ เอส สองจุดสอง โดยจะมีความจุสูงสุดที่แรม สิบหก แล้วก็หน่วยความจำภายใน ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ครับ มากันที่รุ่น Pro นะครับ โดยรุ่น Pro จะใช้ชิปเซ็ตของ Dimensity เก้าพันสองร้อย Plus โดยจะพ่วงมาด้วยพื้นที่ระบายความร้อนขนาดใหญ่ถึง ห้าหมื่น ตารางมิลลิเมตรเท่ากันครับ ส่วนความจุจะให้มาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง และจะมี สาม ความจุ ได้แก่ แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก แรม สิบหก รอม สองร้อยห้าสิบหก และแรม สิบหก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิกครับ โดยแบตเตอรี่ของทั้งสองรุ่นจะให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไว แปดสิบ วัตต์ ผ่านสาย ยู เอส บี สองจุดศูนย์ โดยตัวเครื่องได้รับรองมาตรฐานทนน้ำทนฝุ่นจุดที่ ไอ พี ห้าสิบสี่ โดยจะติดตั้งมาพร้อมกับ Android สิบสี่ ครอบทับด้วย Origin โอ เอส สี่ ครับ และนี่คือสเปคแบบเต็มๆของ vivo เอส สิบแปด ครับ และตัวนี้คือสเปคแบบเต็มๆของ vivo เอส สิบแปด Pro ครับ และมากันที่ตัวสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ vivo เอส สิบแปด อี โดยรุ่นนี้จะเป็นรุ่นเล็กสุด จะมาพร้อมกับตัวเครื่องดีไซน์ต่างกัน โดยจะมาในลักษณะบาร์ท้าย ขอบเหลี่ยม จอโค้ง โมดูลกล้องหลังมาแบบวงกลมขนาดใหญ่ ตัวจอนั้นจะเป็นจอแบบตรงที่มีขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว โดยจะเป็น panel AMOLED และจะรองรับอัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และจะมีความสว่างสูงสุด หนึ่งพันแปดร้อย nits และจะได้ความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี Plus นั่นเองครับ โดยด้านการถ่ายภาพรุ่นนี้จะให้เซ็นเซอร์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ตัวใหม่จาก Sony Lytia แอล วาย ที หกร้อย ครับ บวกกับระบบกันสั่น โอ ไอ เอส และจะมาพร้อมกับกล้อง depth ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ส่วนไฟแฟลช Aura Light ในรุ่นนี้จะมาในแบบวงแหวน สอง วง ที่จะสว่างกว่าเดิม สี่จุดห้า เท่า และจะรองรับการถ่ายวิดีโอ สี่ เค สามสิบ เฟรมครับ ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล ส่วนประสิทธิภาพในรุ่นนี้นั้น ตัวนี้จะใช้ชิปเซ็ตของ Dimensity เจ็ดพันสองร้อย พ่วงมากับความจุ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ ยู เอฟ เอส สองจุดสอง โดยจะมาพร้อมกับความจุสูงสุด แรม สิบสอง บวก ROM ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ครับ แบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไว แปดสิบ วัตต์ ผ่านสาย ยู เอส บี สองจุดศูนย์ และจะรองรับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี ห้าสิบสี่ โดยจะติดตั้งมาพร้อมกับ Android สิบสี่ และจะครอบทับด้วย Origin โอ เอส สี่ ครับ และนี่คือสเปคแบบเต็มๆของ vivo เอส สิบแปด อี นะครับ และมากันที่ราคาวางจำหน่ายครับ vivo เอส สิบแปด โดยทั้ง สาม รุ่นจะเปิดให้สั่งจองในประเทศจีน แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ โดยรุ่นมาตรฐานจะวางจำหน่ายก่อนใครเพื่อนในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม ส่วน vivo เอส สิบแปด Pro และ เอส สิบแปด อี โดยตัวนี้ยังรอกันยาวๆ โดยจะเปิดให้จองอีกทีในวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันยี่สิบสี่ โดยราคาและความจุของ vivo เอส สิบแปด สามารถดูได้ตามรูปเลยครับ จะมีทั้งหมดให้เลือกอยู่ สาม สีนะครับ ได้แก่สีฟ้า สีเขียว แล้วก็สีดำ และนี่คือราคาและความจุของ vivo เอส สิบแปด Pro ครับ และนี่คือราคาและความจุของ vivo เอส สิบแปด อี นะครับ โดยเบื้องต้นทาง vivo เอส สิบแปด Series จะเป็นรุ่นที่วางจำหน่ายเฉพาะในประเทศจีนเท่านั้น ส่วนในประเทศไทยและตลาด global ทาง vivo มักจะนำมารีแบรนด์ปรับสเปคใหม่ และจะนำมาจำหน่ายในฐานะ vivo E Series อยู่เสมอ แต่ถ้าใครที่สนใจก็ต้องรอติดตามกันให้ดีๆนะครับ ว่ารอบนี้จะมาทำตลาดอีกทีหรือเปล่า และถ้าหากมีข้อมูลหลุดออกมาเพิ่มเติม ทางเราจะอัปเดตให้นะครับ
กดติดตามช่องเราไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆ ที่จะอัปเดตก่อนใครได้เลยครับ ถ้าหากว่าทางเราผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนขอขอบใจสบายดี